เด้อพูดคอแล้วพูด ฮู้จักอยู่ว่ามันยังอันนี้นิว ฮะ มันหู้ได้นี่พี่น้องมันหู้ได้นี่มันสิได้กินนมใหม่ อืมชงเป็นอยู่บ่ล่ะ ทั้งข้างมันเด้ออันนั้นอันนั้นนะ ทั้งข้างนะมันมันเขาเอิ้นอีหยังก็
ก็ชงก็เฮ็ดได้เพิ่นชงอ่าเพิ่นเอาขี้งัวขึ้นไปวางนะเพิ่นวางคัดกัน วางคัดกันนั่น อ่าข้อยก็เบิ่งอยู่เพิ่นสิตอกมัน ว่าเพิ่นตอกมัน นี่มันสิไปตอกกันได้บ่แอม เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวลุงแก้วมาก็แม่นน่ะดี
เดี๋ยวเอาหลังคามาก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม พอดีครึ่งหนึ่งเพิ่นปู พอดีครึ่งเฮือน ครึ่งเฮือนแล้วน้องถ้วยทองมาท่วง อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะรับทักทายสบายดีและสวัสดีทุกคน สำหรับคลิปนี้พี่น้องเลย อืม เมื่อกี้นี่ก็ คือขึ้นไป ไปเบิ่งงานที่ว่ามันเสียหายเนาะพี่น้องก็ถือว่าถามว่า หลายบ่น้อยบ่มันก็ หลายอยู่ แต่ คำว่าหลายกับบ่หลายคำว่าน้อยกับบ่น้อยนะพี่น้องเนาะมันก็ พอดีว่ากระเทิน แป้นมันก็เป็นหู้เป็นหยังนั่นแหละพี่น้องเลย ไม้แป้นก็เป็นหู้แน่ไม้แป้นก็แต่ว่าเพิ่นกับเพิ่นว่าเพิ่นมีวิธีแก้อยู่เพิ่นว่าเนาะ อืม บัดนี้ดิสิเข้าไปหาน้องไม้เนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปหาน้องไม้น้ำกัน มันเป็นการผิดพลาดสร้างนะผิดกันว่าซั่นเด้พี่น้องเนาะลุงแก้วว่านะลุงแก้วผัดบ่ได้อยู่ สร้างนี่ผิดกันผู้หนึงผัดได้เฮ็ดแนวนึงผู้หนึงผัดได้เฮ็ดแนวนึงก็เลยเกิดการ แบบว่าผู้ใดก็ว่าผู้นั้นเป็นนักวิชาการบาดนี่
เมื่อวานนี้บ่
ว่านนี่ญาติกันเฮ็ดเนาะ
เอาแล้ว
มันหลดปูไปคนละเรื่อง บ่คิดเห็นบ่มันเสียหายบาดนี่ คำว่าบ่คิดอีตนนี่อยากให้ แป้นโตนเสียหายนี่อยากให้เอา ให้ผู้ใดเฮ็ดให้ผู้นั้นเอาได้ซื้อตัวใหม่และมาให้พี่น้องเลย มันผัด ใจบ่ดำแบบนั้นช้าบาดนี่ แต่ก็สิถามผู้ใหญ่เพิ่นก่อนนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ แต่ว่าผู้พิษหมู่น่ะลุงแก้วให้ออกแล้ว ลุงแก้วก็ไล่ออกแล้วมื้อเช้านี่ เจ้าเจ้าเอาอารมณ์มาเฮ็ดเฮือนคนอื่นมันก็บ่ได้แล้วบ่แม่นเฮือนเจ้าของเนาะ มันผิดพลาดมาแล้วมูลค่าเงินมันบ่เรื่องเงินนะบัดนี้ ไม่ตอกมันบ่พอได้ซะเนาะตัวที่คือค้างนี่เข้าใจเพราะว่าเฮายังบ่ได้ใช้ได้ตัวว่ามันบ่พอนี่ ตัวนี้นะพี่น้องนี่ ตัวเฮาสิแอมผานี่ เนาะ สบายดีเด้อบ่บัดมานั่งลงคลิปบ่
แม่นั่งอัพคลิป
อืมมีเน็ตอยู่บ่อยู่นี่กะ
พอได้อยู่
มันโอเคอยู่ตัวนี้ตัวนี้เฮายังบ่ได้ใช้แหละเฮามีแต่บอก อ่าผู้ใหญ่เพิ่นตืมว่า คือตัวนี้น่ะมัน เพิ่นสั่งมาบ่พออันนี้เขาเข้าใจเนาะ
แม่น
ตัวที่ว่ามันตัวมันเสียหายได้บัดนี้
อ๋อเมื่อวานนี่สร้างเถียงกัน
ว่านี่แหละ
แม่นบ่
เออจะบ่ได้อยู่บ่
บ่ค่อยบ่ได้เข้า
เออลุงแก้วเราว่าว่าสร้างนี่พิษกันนึกกระทึกนึกกระทึกหนึ่งน้อง พิษกันตีกันผู้ใดก็ว่าผู้ใด
ไผก็อยากเอาความไผ
ใครก็ว่าผู้นั้นถือผู้นี้ถือ เนาะ
อ่า
เบิ่งเดี๋ยวเข้าไปหาน้องไม้ก็บ่เวียงก่อนพี่น้องเลย จัก จักไผจะเป็นผู้โชคดีอันนี้พี่น้องเลยเนาะ บ่เวียงชื่อมาดอกอันนี้
ให้เพิ่นพักเที่ยงก่อน
ของบ่เวียงดอกอันนี้นะแต่ว่าตุชิตกับบ่ฮู้
วันนี้เราไล่ลงไปก่อนเบิดบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวก่อนได้พี่น้องเด้อเอานมเอานมชื่อนมมาฝาก โอ้ขอโทษอีฟออีแม่อีกเทื่อหนึ่งอลีเด้อลูกบ่ได้อยู่กะ มีปัญหา
กดให้รอลงใหม่เอ้ย
แต่ว่ามันบ่ได้เสียหายแบบ ลายหนะตุเพื่อนมันบ่ได้เสียหายแบบ เพราะว่ามันมันมีแต่ กระปูพิษแหละงัดงัดออกแหละมันเป็นหูตะปูเชื้อ มันเป็นหูตะปู อาสบายดีเด้อพูดคอแหละพูด หูจักอยู่ว่ามันยังอันนี้นิว
<laughs>
ฮะ มันหูได้นี่พี่น้องมันหูได้นี่มันจะได้กินนมไหม อืมชงเป็นอยู่บ่ล่ะ ทั้งข้างมันเด้ออันนั้นอันนั้นนะ ทั้งข้างนะมันเขาเอิ้นอีหยังก็
ก็ชงก็เห็นได้เพิ่นชงมึงนี่น้ำใส่ให้ก็อย่างว่าเพิ่นประหยัด
วิธีวิธีวิธีบอกวิธีบอกอะเด้ทั้งข้างนะ เบิ่งไงสิบอก วิธีชงมันนะเบิ่งเบิ่งนี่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 
แต่พอเรา
นี่นี่
อันอยู่บอนหันก็พอเราจังให้พวกก็อยู่หันอีกไม่เท่านี่แล้ว
อยู่หันบ่
เออ
เดี๋ยวนี้นั่นเดี๋ยว้นี้เราไล่ลงไปก็เคลื่อนน้องหลาเบิดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
โอ
มันก็ได้เบิ่ง อ่านเป็นบ่ภาษาไทย
บ่เป็นปานใด
ต้องบ่เวียงได้อ่านให้ฟังนี่
เด็กๆน้อยๆเนาะ
ล้างมือให้สะอาดอ่านด้วยหาเพื่อน นี่
ภาษาลาวเขาก็ติดไว้อยู่แล้วว่าแต่เก่า <coughs> บ่มี
บ่มันเป็นของไทยเด้นี่
ของไทยแต่เก่าคือว่าติดภาษาลาวใส่อยู่ บ่ได้ติดเนาะ
บ่มีแต่บอนนั่นแล้ว นี่ มันมันมันจาก น้ำ อันนี้จากจากบวงนะอยากหู้แต่อันนี้จากบวงในน้ำเขาใส่เต็มเต็มเต็มเต้านมเลย สองบวงบ่ น้ำมันต้องน้ำอุ่นเด้นี่เบิ่งนี่ นี่น้ำอุ่นนี่เนาะ
แม่น
น้ำอุ่นเด้อ
ๆน้ำอุ่น ประมาณ
ฮะนี่ไหม นี่เบื้องพี่เด้อยันลงกันเด้ นี่ข้างเบื้องพี่ อืม
มีบอก ไม่ยากหรอก
มีบอกบ่
แม่นไหม
บ่เจ้าก็ลองเจ้าก็ลองทรงเบิ่งเจ้าเจ้าก็ลองใส่อันซองบวงคำว่ามัน กับบ่ให้มันจางลายแล้วเนาะบ่ให้คือตัวนี้แหละ
แม่น
โดย
ว่าสิซื้อซองซองขวด แล้วให้ลองมากินก่อนว่ามันอันนั้นบ่หนนะมันกินได้บ่หนะ
เออ
น้องเพิ่นกินได้บ่คำว่ากินได้แต่จังสิซื้อเติม ก็เป็นพ่อกับแม่ที่เพิ่นสร้างเฮือนให้ได้นี่นะ เดี๋ยวเกี่ยวมาเว้าเรื่อง ไม่เห็นดูตู้เป็นอะไรอ่ะนะวานนี่นะ
ใช่
ข่อยกับบ่อยู่เนาะเรื่องราวนะทวิตน่ะผิดพลาดได้แต่โค้งมันบ่
แม่นโครงมันอ่าเพิ่นเอาสิยั่วขึ้นไปวางนะเพิ่นวางคัดกัน วางคัดกันเนี่ย อ่าข้อยก็เบิ่งอยู่เพิ่นสิตอกมัน ว่าเพิ่นตอกมัน นี่มันสิไปตอกกันได้หลายว่าแอม
เป็นหยังล่ะ
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวลุงแก้วมากับแม่น่ะดีทางน้องเสือทองก็ เว้าอยู่หักคือว่าอะไรเล็กน้อยเนาะเด็ก
เด็กน้อยเว้าเขาผัดบ่ บ่อันนั้นได
บ่ย่านเขาบ่อยากอันนั้น
เฮาเว้าต่างนึงคือจำชุมเฮานี่
แม่น
อันนั้นเจ้าจะสอนน้องเด้อป้าให้น้องลิ้นเจ้าใหญ่แล้วไว้ เจ้านั่งย่างทั้งข้างเอื้อยผู้
อ่าถุงยางมันปลิวไปไปไหม
ผู้ไปเอาถุงยางไว้ไว้
เอาไว้
ตัวหน้าเวียกตัวนั้นไปเอาไหมเล่นไป
ยางไปลูก เอาไว้จังนั้นบัดเจ้าหิวเมื่อมันบ่มีถุงยางใช่
เออไปจะให้ชื่อขนมให้กินเด้อเออไป อ่านั่งอยู่นิ้วก็นั่งอยู่ได้เดี๋ยวนั่งอยู่ ไปนั่งอยู่อันนี้จักอยู่พี่น้อง เป็นอะไรต่อด้วยฮะ
แล้วก็อันเรามาแล้วก็ เพิ่นหากระตัดไปโชว์งานนะหวานนี่นะตัดไม้
เจ้าท่วงบ่
แม่นตัดนั่น ไม้มันนั่น พอดีแล้วว่ะมันเราวัดเบิ่งนะแต่มือนั่นพุ วัดแต่มือโยเสาเราวางเบิ่งแล้วว่ะ ก็เลยอัน เฮาก็บ่กล้าเว้าหลายเนาะเพราะว่าอันนั้น
เอาไปไว้แม่ลูกเหยียบนะ หอยเหยียบได้ ลิ้น
แกเอากล้องมัน
ลิ้นและลิ้นได้แต่บ่ให้เหยียบ
เอาแกแกเอากล้องให้มันให้มันเด่น อ่าจะเอาอัน
เจ้าบอกกะเฮ็ดหน้าบ่อยากพอใจดิ
แม่นๆเพิ่นก็คือเว้าแน่เนาะเฮาก็
อืม
ว่าเนี่ยจั่งเทื่อบางทีเพิ่นก็คิดว่าเฮาบ่แม่นเจ้าของงานแน่เฮาก็บ่ กล้าเว้าเพิ่นแน่
อืมค่อยขึ้นไป เขาเว้าหลายอย่างอยู่เขาก็ยอมรับ พวกสองคนนี่ช่างสองคนเขาก็บ่ได้เถียงแต่ว่ามันผิดพลาดมาน่ะมันมีหมอผู้หนึงหันว่า เป็นแบบว่า คัดนะนะ คัดในสิ่งที่ลุงแก้วมอบให้เฮ็ดเพิ่นบ่อยากเฮ็ด ตามสิ่งที่เราบอก เขาก็บอกดูคำว่ามันยากคำว่าบ่อยู่ก็หยุดก่อนก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้
ต้องเบิ่งกันเนาะ
แม่น
ก็ยังบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งจำได้ตัวมันนั่นนั่นไหมตัวมันเสียหาย
แต่ว่าเว้าเว้าเรื่องถูกต้องนี่ แต่แน่ว่าคือเฮาเจ้าของงานนี่เฮามันผิดพลาดแหละ ทำบางคนผู้เขามักยากนี่เขาให้ชื่อให้ไม่พุ่นแหละเนาะ
แม่นหั้นแหละ
ชื่อให้ไม่พุ่นแหละเฮาผัด คือว่าได้เฮาก็เอาความดีนี่เว้ากัน
โดย เดี๋ยวข่อยสิขึ้นไปรีวิวเบิ่งเด้อ
ไปรถเบิ่งรถ
เนาะ
<laughs> จะไปตีไอ้ชมเบิ่งรถ
น้องไม้สบายดีกันเอาไม้ไม้อ้ายเดี๋ยว
อ่า
สบายดี
สิขึ้นไปเบิ่งก่อน
เออเอาเบื้องนั้นเด้อแม่นบ่แม่นเอาเบื้องนั้นนี่ได้
ว่าเมื่อวาน เราจื้ออยู่ว่า
โอ้จักเป็นอะไรเนาะ
จิว
เจ้า ฉันกับหยุดเลยบ้านนี่บ่ให้เฮ็ดกับบ่ปูเด้เนาะบ้านนี่เนาะ
โอ้ไปสั่งคนงานเพิ่นหยุดแล้วเพิ่นให้ข่อยเฮงกระเทกอีกเฮงไปกันใหญ่
เอา มาข่อยนั่งน้ำแน่ข่อยเมื่อยเด้ เฮ้ยน้องมือทิ่มจะทิ่มนี่เอา โอ้ยพี่น้องเลย อืมแดดก็แดดบ้านนี่ จะได้มุงหลังคาก่อนบาดนี่ จะมาแต่หึงนะบ่
มาแต่เช้า
อืมมาแต่เช้า
โดย
อืม พ่อได้เป็นอะไร
พอกินเหล้ามื้อเช้านี้
กินเหล้าบ่เมื่อเช้านี่
โดย
เมื่อวานนี่กินบ่
แลงวานนี้ก็กิน
หยุดได้จังมือหยุดมือหนึ่งบ่หยุด
มื้อหนึ่ง
กินเหล้าอีก เอ้ยน้องพี่น้องพี่น้อง พ่อกับพ่อปานนั้นพ่อก็ได้ ถ้าให้ลงไปก็อยู่ลุ่มเบิดบาดนี่ ก็เฮือนนะน้องหลาเบิด เฮือนไม่นี่ว่ามันง่ายมันก็บ่ได้ง่ายได้มันต้องให้มันละเอียดได้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องเฮ็ด ให้ละเอียด แม่นว่าผ้าอะไรก็เฮ็ดอะไรก็เฮ็ด
โอ้ย เฮ็ดหยังอะน่ะ
ถุงนมนะใส่ถุงยางไว้ถุงนมนะน้องไม้ น้องคือกันลูกคือกันตัวใดเฮ็ดบ่ถูกพอให้ละให้รถ บ่ให้ดื้อ บ่ต้องให้ลิ้นตัวใดบ่บ่บ่ควรให้ลิ้นกะ ดื้อหลายเอาใจหลายก็บ่ดีเด็กน้อยนี่ เราต้องเลี้ยงให้เป็น อย่าลืมเก็บเอาคืนเด้อนั่นกับบ่วงมันเด้อหันเด้อตัวอ้ายซื้อให้นะ
โดย
บ่วงตักมันได้หัน ต้องเข้มแข็ง ต้องหูจักผิด เขาเฮ็ดผิดละให้บอกโลด
โดย
น้องคือกัน ให้ตั้งใจให้มีสติ โตก็จะดื้อเด้อโตหาเด้อ บ่ได้มักได้คนดื้อนั่น ฉันเลยบ่ต้องมาใกล้ค่อย ทำดื้อนะ มามือใดเห็นแต่ว่าดีน้ำหลดบ่ย่านเนาะ ขอยบ่ได้แม่นคือพ่อจะได้ หายมึงก็น่าจากบาทเนาะพี่น้อง คือแบบซี่แล้วอ้ายบอกจังจะให้น้องเทมา มีผู้ชายนะมาเบิ่งมาจอบไม่ตอกเฮือนซาน เบิ่งน้ำเวลาเพิ่นเฮ็ด ยามอ้ายบ่อยู่ก็เบิ่งน้ำเก็บหันเก็บนี่แถวกล้องตลอกตาราง โทรบอกแล้วบ่
บอกแล้วว่าได้เงินค่ารถแล้วจั่งมา หาก็ไป
ค่ารถเท่าไรบัดนี้ค่ารถมา
สามแสน
อันนี้ก็เขียวใหญ่อันนี้ก็ได้
วานนี้ มื้อซืนนั้นพ่อบ่ได้มา บอกให้พ่อมา พ่อก็บ่มา
บ่ต้องมาให้มาใกล้หรอกบ่ต้องมาใกล้เลยก็ได้หรอกซะ บ่ต้องบอกละมาดอกเฮือนแล้วบ่ต้องให้มาใกล้เนาะพี่น้อง ไว้เป็นแต่สเต็ก เดี๋ยวเอาหลังคามาก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม พอดีครึ่งหนึ่งได้ผลปู พอดีครึ่งเฮือน ครึ่งเฮือนแล้วน้องถ้วยทองมาท่วง น้องถ้วยทองท่วงก็เลยถอนออกคืน ก็ถือว่า ถือว่าดีได้พี่น้องเอ้ย อ่าลุงแก้วกับ ของน้องถ้วย <coughs> ถือว่าดีได้เพราะว่าคันปูโบแมนแล้วก็บอกให้เอาออกคืน มันบ่งามมันบ่ ถ้าบางคนนี่ บางคนนี่ก็สิตัวไปเลยว่าโอ้มันงามแล้วบ่บ่เปลี่ยนก็ยา มันงามแหละปูไปเลย แต่ถือว่าเราดีอยู่ เนาะในส่วนตรงนี้ แล้วก็บอกตรงๆ เพิ่นอยู่เวียงเลยบ่เดี๋ยวนี้นะ
โดย
น้องเพิ่นนะนะพี่น้องน้องเทนะ มาเฮ็ดเวียกน้ำลุงแก้วนี้อดทนไปก่อนอ้ายสิบอกเด้อ เฮือนแล้วก็อยู่นี้อยู่เบิ่งกันเชิญชาลูกเจ้าใหญ่ อ่าสมมุติว่าเฮ็ดเวียกอยู่นี่ผู้ใหญ่เพิ่นอีตนสงสารเผลอๆเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนให้อีกคือน้องเทกะ อันนี้ว่าคะแนนว่ามีบุญนะนะพี่น้อง อ่าคะแนนว่าคือแบบนี้นะนี่น้องถวยน้องหลาน้องจ้อยน้องดาวได้นี่ผู้ใหญ่เพิ่นยังเมตตาคือเจ้าเด้ผู้ใหญ่ก็ยังเมตตา
โดย
อยากไปทุกข์ไปเมื่อหน้าบ่ซะอยาก แห่งสิบ่มีอย่างแล้วไปมันก็ ถามว่ามันก็ดีแหละเฮ็ดเป็นการดุมันแต่อันนี้เขามีทางเลือกอยู่เขาอยู่ใกล้บ้านใกล้เฮือนนี่ มาอยู่พี่ก่อน กุ้มใจอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยตัวสิทธิ์กะ กุ้มใจมันเรื่องเฮือน อืม อุกใจอยู่บ่
อุก
ฮะ
อุก
ยันว่าให้เห็นแต่อ้ายอุกใจผู้เดียว
อุกคือกัน
อย่ามันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกอยู่ดอกนะพี่น้องเนาะ ปัญหาก็มีไว้ให้แก้ มีไว้ให้กุ้ม ห้องนี่เอาเบื้องนี้นี่ห้องไอเลือก ห้องนอนนี่เอาเบื้องนี้
โดย
หัวคันใดเอาเบื้องพี่ เบื้องนี้หัวคันใด ห้องนอนนี่คะแนนว่าไม่พอก็สิเฮ็ดสองห้องพี่น้อง ห้องทั้งทางพุ่นน้ำกับห้องทั้งพี่ ไผมา ฮะ สร้างให้เทือนบ่ผู้นี้ก็ บ่แม่นบ่
บ่รู้ บ่เคยเห็น
เพิ่นมานาเพิ่นบ่
โดย
เพิ่นมานาเพิ่นเนาะ
โดย
คันมีเงินสามแสนแล้วเพิ่นสิกลับมาบ่ อยากได้เงินค่ารถ
โดย
กลับมาแล้วปรึกษาอ้ายก่อนบัดนี้นะคันนี้มันสิไปทางใดทางใด
โดย บอกเพิ่นแล้วแต่เพิ่นบ่ฟังหั้นนะ เพิ่นว่าเมื่อยอดนำพ่อแหละ
แล้ว เวลา ชุมอ้ายเมื่อมันกลางคืนมานี่แล้วอลีอรอบ่เราจมนะว่า
จมเบิดคืน
บ่เฮ็ดเด้อนิว
เมื่อคืนนี้เราก็จมเบิดคืน เราตีผ้าได้เงินวานนี่
ตีอันได้อันให้เจ้าน่ะบ่
บ่เมื่อวานนี้
มือเติมมือต่อมาได้ตีอีก
โดย แรงวานนี่เขาเจ้ามาเอาผ้าแหละเขาเจ้าให้เงินเราห้าสิบพัน
อืม เบิ่งมันมันมันชบใหญ่เติบบอลอันนมนะเอามาเบิ่งด้วย ให้ลองให้ลองให้กินก่อนแค่นั้นว่าเรากินถือเราเรามักแหละเราสิซื้อมาอีก มันก็หลายเติบเยอะนี่สมมติว่าชงเพื่อได้จักบวง ใช้กับน้ำอุ่นเด้อต้องน้ำอุ่นก่อน
โดย
สองบวงบ่ หรือว่าสามบวง แต่ว่าสำคัญกล้องมันอย่าถิ่มเด้อกล้องมันนะ มันมีคู่มือการใช้การนั่นอยู่ได้อ่านเอา เออท่านก็ลองเอาเนาะพี่น้องเนาะลองใส่สองบวงเพราะอ้ายกันยังบ่เคยได้ลูกอ้ายก็บ่จักได้อ้ายก็ได้ อ่ะ ขอบใจพ่อกับแม่เนี่ย
ขอบใจพ่อกับแม่หลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ขอให้สุขภาพแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้ได้คืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
ผิดพลาดก็แก้ไขเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้ เดี๋ยวอ้ายสิออกไปเอาคลิปลงก่อนเด้อ
โดย
อืม พากันกินข้าวแล้วบ่ข้าวเที่ยงยังได้เนาะ
ยัง
พากันสิกินยังมื้อนี้
ยังบ่รู้
อืม มันเที่ยงนะพากันเมื่อหากินข้าวกินน้ำเด้อ
ว่าสิเก็บเหล็กตะปูเก็บไม้กองไว้แล้วก่อนจึงเมื่อ
อืม คันนั่นกับพาลูกเมื่อก่อนบัด เท่ามีเวลาว่างก็ได้ เดี๋ยวพาลูกเข้าไปจนน้อยไม้ตกที่ตกใส่หัวนั้นมีแต่ไม้อยู่เทิงนะเอาเพิ่งเก็บก็ได้ดอก เป็นชั้นก็ให้น้องน้ำเอาเอาลูกเอาอย่างถ่าจังมายินบอก
โดย
อืม
น้องน้ำเอาบ่ได้เหยียบน้ำติ้ว
นอนเดี๋ยวนี้
นอนลุกบ่ได้ย่างบ่ได้
ไปป่าลายเหยียบห้อน้ำติ้ว
โดย โดย
น้ำติ้วซ้ำพี่น้องน้ำมาใหญ่นะปวดอยู่จุ้ยแล้วยามหนาวอีก
มากลางคืนก็นอนบ่หลับเจ็บ
ยามหนาวอีกเนาะ
นอนไห้เบิดคืนสองคืนแล้ว
อืมบ่ได้ซื้อยาแก้ปวดให้น้องบ่จ้ะ
ยังบ่ได้ซื้อ
อืมมีแต่แนวเป็นบาดนี่ ไปหาขี้ซี่อะไรเนาะ
โดย
อ่ะเดี๋ยวไปนอกก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาเอาไม้มาให้อ้ายเนี่ยเอาสบายดีเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดี
อ่าเนาะพี่น้องเนาะจะเอานมให้เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวจังใดจะจังแก้ไขไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ออกเลยตัวซิดก็ได้น้องไม้ก็อ้าวจะไม่มีมีปัญหามาเจอปัญหาตัวนี้อีกบัดนี้ปัญหาน้องเหยียบน้ำอีกเหยียบน้ำติ้วแล้วมันบวมมันไข่อะไรพี่น้องเนาะทุกคนเลยเนาะจ้ะประมาณนี้ก่อนเนาะคลิปนี้พี่น้องเดี๋ยวจังใดก็ซีอัปเดตบอกมีข่าวๆอย่างเพิ่มเติมพี่น้องเลยเนาะทุกคนขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขเนาะพี่น้องเนาะสบายดีทุกคนสบายดี